พาชมคอนโดใหม่ใกล้มขอที่ห้องสวยมาพร้อมส่วนกลางแบบจัดเต็ม ที่นี่ก็คือ Ocean Oasis Condo Sales Gallery เขานะคะ จะอยู่ตรงถนนมิตรภาพติดกับโรงพยาบาลราชพฤกษ์ส่วนห้องจริงเนี่ยจะอยู่ตรงซอยหมอชาญอุทิศตรงข้ามคาเฟ่อนาเตอร์รูท location ดีอยู่ใกล้โรงพยาบาลราชพฤกษ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์และก็มหาวิทยาลัยขอนแก่น ห้องจะมีทั้งหมด 6 type นะคะ ห้องแรกจะเป็น Type A ขนาด 23-24 ตารางเมตร ห้องตัวอย่างตกแต่งอย่างสวย เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นดูทีวี โซนรับประทานอาหารตู้เสื้อผ้าแล้วก็เตียงนอน แบ่งเป็นสัดส่วนดีส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำมีขนาดกำลังดีแบ่งเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งให้เรียบร้อยส่วนห้องครัวก็เป็นสัดส่วนดีนะคะ
ร้อย
มีประตูไปยังระเบียงด้านนอกด้วยส่วนห้องนี้จะเป็น
ด้วย
Type C แบบ one bedroom ขนาด 30-32 ตารางเมตร ห้องสวยแบ่งเป็นสัดส่วนทางพื้นที่นั่งเล่นห้องครัว ห้องนอนมีขนาดกว้างขวางมีห้องน้ำในตัว และห้องตัวอย่างห้องสุดท้ายจะเป็น Type D 1 bedroom plus ขนาด 34-35 ตารางเมตร ห้องนี้ก็คือชอบมากเพราะว่ามีพื้นที่สำหรับเคาน์เตอร์ครัวแบบเหลือๆ มีโซนรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ห้องอเนกประสงค์ที่ปรับแต่งเป็นห้องทำงานได้ ห้องนอนขนาดกำลังดีมีห้องน้ำในตัว และก็มีพื้นที่สำหรับ built-in ตู้เสื้อผ้าด้วย ส่วนกลางจัดเต็มทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือ half Olympic ยาว 25 เมตร ยิมกลางแจ้งสนามเด็กเล่นและ rooftop garden ติดต่อเยี่ยมชมโครงการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โครงการ Ocean Oasis ขอนแก่นได้เลยนะคะ